ไม่มีชุดแบบเกลใช่ไหม น้องพลอย
ชื่อบังน้องพลอย
โอเคบังเลยค่ะบังเลยค่ะ ไม่มีชุดเหมือนเกลใช่ไหม
น้าพลอยมีชุดเหมือนเกลไหม
ไม่มี
เรื่องราววันนี้ของดาราสาวท่านหนึ่งที่ชื่อว่าแอบิเกลค่ะ
ค่ะก็จริงๆก็เป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็
ทุกคนคะล่าสุดน้องเกลหรือว่าเจเกลของพี่ FC
<laughs> ของอีกจุดหนึ่งที่ชอบมากเลยคือด้วยความที่เป็นรถไฟฟ้าบางทีเราต้องไปทำธุระแล้วก็บางทีมันต้องรอ
ได้ไปออกงานกับคุณแม่ชมค่ะทุกคนค่ะ อยากบอกว่าน่ารักมากๆ และก็เป็นงานสุดๆ เช่นเคยค่ะ โดยในงานนะคะก็จะเป็นการเปิดตัวรถยนต์ยี่ห้อหนึ่งนะคะทุกคนค่ะ ทั้งสองแม่ลูกนะคะก็คือแม่ชมกับน้องเกลมาในชุด match กันเลยนะคะ เป็นสีดำสุดเซ็กซี่ค่ะ อยากบอกว่าทั้งสองสาวแม่ชมและน้องเกลเซ็กซี่และน่ารักไม่แพ้กันเลยนะคะทุกคนค่ะ แต่งานนี้แอดขอชื่นชมดาราสาวคนใหม่แห่งวงการบันเทิง น้องเกลแอบิเกลหรือว่าเจเกลนั่นเองค่ะ ซึ่งทำหน้าที่ได้ดีเยี่ยม กินขาดเลยค่ะ กินรวบแบบสุดๆไปเลย ทั้งความน่ารักความเซ็กซี่และความเป็นงานนะคะ ซึ่งในงานดาราสาวเจเกลหรือว่าแอบิเกลเนี่ย ก็รับบทเป็นทั้งพริตตี้รถยนต์แล้วก็เป็นทั้งนางแบบเลยล่ะค่ะทุกคน น่ารักมาก
แม่ขายของแป๊บหนึ่งลูก
และงานนี้นะคะก็เช่นเคยนะคะ ดาราสาวคนเก่งของเราไปออกงานกำลังใจก็เต็มเพียบค่ะน้าพลอยก็ไปนะคะ
ก็อีกอย่างหนึ่งที่ประทับใจนะคะอันนี้อีก
เพื่อนๆน้องเกลก็ไปกันหลายคนเลยล่ะค่ะ ไอเพื่อนเกลก็ไปนะคะ น้องเพื่อนเกลก็ไปค่ะ แอดมีความน่ารักและบรรยากาศในงานมาฝากนะคะ เดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันเลย
ไม่ได้เป็นแค่ only friend
ไหนจ้า
เธอขอไฟก่อนเธอจะรีบไปไหนอะ ชนะเลิศ
กันน่ารักไหมไม่รู้
อะไรเงี้ยค่ะก็น่าจะ practical ที่สุดแล้วก็หลังจากนั้นก็ยังไปนู่นไปนี่ on and on and on อะไรเงี้ยค่ะก็ค่ะ ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็
นู่นครับคุณแม่อยู่นี่ครับ
ขอ ให้แม่ขายของแป๊บหนึ่งลูก
เออ
ก็อีกอย่างหนึ่งที่ประทับใจนะคะอันนี้อีกจุดหนึ่งที่ชอบ อะไรเงี้ยค่ะก็น่าจะ practical ที่สุดแล้วก็หลังจากนั้นก็ยังไปนู่นไปนี่ on and on and on อะไรเงี้ยค่ะก็ค่ะ
พลอยไม่มีชุดแบบเกลใช่ไหม น้องพลอยขอ
บังน้องพลอย
โอเคบังเลยค่ะบังเลยค่ะ ไม่มีชุดเหมือนเกลใช่ไหม
น้าพลอยมีชุดเหมือนเกลไหม
ไม่มี